ชาโดกับเมืองหยาง โอ้โห ชาโดนะ ไฟแรกเปิดตัวใน ONE แพ้นะ ที่เหลือชนะหมด โอ้โหคล้ายๆนาบิวเลย หรือว่าจะเป็นแชมป์เหมือนนาบิววะ เอเลียสกับนาบิวนะ เอเลียสนี่ต่อยใน ONE มา 5 ครั้งนะ ไม่เคยแพ้ใคร และใครที่จำได้นะ เคยชนะซุปเปอร์เล็กด้วยนะทุกคน โอ้โหซุปเปอร์เล็กเก่งขนาดไหน เอเลียสยังปราบมาแล้วทุกคน ส่วนนาบิวนี่ต่อยใน ONE มา 8 ครั้ง ชนะไปทั้งหมด 7 ครั้งนะ แล้วก็แพ้เพียงแค่ครั้งเดียว เอเลียสก็โหดมาก สไตล์คิกบ็อกซิ่งเลย เสกสรรก็เสือแบล็กนะ โอ้โห เสือแบล็กนี่ต่อยใน ONE มา ทั้งหมด กี่ครั้ง
เดี๋ยวผมดูครับดูเดี๋ยวดูสคริปต์ก่อน
ต่อยมา 10 ครั้ง ชนะไปทั้งหมด
7 กัน
7 ครั้ง โอ้โหจำสคริปต์ไม่ได้
จะไม่ทำการบ้านเลย
เฮ้ย ไว้เงียบ
เอาใหม่
กูบอกให้นิ่ง
ไม่ต้องโดดหรอกมั้ง
โดนเถอะ
เฮ้ยโดนทำไม
โดน FC เขาชอบมึงเคยดูป่ะพ่อแมนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ดิโดนโดนโดน
โดดทำไมเหรอ
โดน จาน จาน จานครับ จาน
ฮะ อะไรครับ
วันเขาจะต่อยแล้วเนี่ย26เนี่ย
เฮ้ยจะต่อยแล้วเหรอ
ขอที่เด็ดหน่อยดิ
ขอที่เด็ดอีกแล้ว
รอบที่แล้ว ผมเชื่อจานอะรถผมไปแล้วเนี่ย
เอ้ยไปไหนอ่ะ
เอาอยู่ธนาคารแล้วเนี่ย
<laughs> อยู่ธนาคารแล้ว
รอบนี้ขอให้ดีนะจานนะ
รอบนี้ขอดีแน่ 100% ไม่ต้องลงหม้อแล้ว หม้อเมื่อไม่ต้องลงแล้วแม่งกระโดดออกหมดเลยไอ้ลาบดานมึงไปลงหม้อ
แม่งดื้อ
แม่งดื้อ วันนี้จะฟันธงให้วันนี้
งั้นเดี๋ยวผมขอก่อนเลยจาน
เฮ้ยคู่แรก
คู่ แรกเลย
ใครอ่ะ
อยู่นี่กับฮาวังฟรี
หูนี่กับฮาวังซี่
ฮาวังฟรีครับอาจารย์
ฮาวังซี่
ฮาวังฟรี
ฟรี
ไม่ใช่ซี่ครับ
อ๋อโอเค
จะซี่อย่างเดียวเลยอาจารย์
ก็คนเวียดนามนะยูนิตกับคนเวียดนามนะโอ้โหคนเวียดนามนี่ก็เป็นแชมป์ Road to ONE เวียดนามนะโอ้โหเดือดมากเคยเป็นแชมป์ WBC ด้วยนะโอ้โหนี่คนเวียดนามนี่เก่งมากแต่ยูนิตไฟที่แล้วก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยสวยมากตื่นเต้นไปหน่อยแต่ไฟนี้คิดว่าจะมาดีกว่าเดิมซ้อมดีซ้อมแข็งแกร่งกว่าเดิมคนเวียดนามนี่อายุ 28 แล้วนะก็เก่งนะกระดูกยูนิตก็ต้องพัฒนากว่าเดิมอีกนิดนึงแต่วันนี้ ฟันธงไปที่ยูนิตเอานานแน่นอนหาหวังสิไป อามิตาพูด
อาจารย์ครับ ขออีกขออีก
เอ้ยขออีกเหรอ
คู่ต่อไปครับ
เฮ้ย
คู่นี้เลยอาจารย์อาดัมกับโทมะ
อาดัมกับโทมะญี่ปุ่นเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยญี่ปุ่นมันเก่งมันเคยชนะไอ้ลาบาดอนมาด้วยนะ
เฮ้ยรามาดานครับ
ลาบาดานไอ้ที่มันกระโดดออกจากหม้อโอ้โหมันเก่งไอ้นี่เนี่ยไอ้ญี่ปุ่นคนนี้นะมันเป็นแชมป์K-1 2สมัยทุกคนแล้วมันเคยชนะ ลาบาดาน
อาจารย์
พูดไปแล้ว เอาไอ้คัดตีนั่น อาดัมกับโทมะนี่อาดัมก็คือน้องของอาลีฟนะอาลีฟนี่ไป ONE ใหญ่แล้วนี่อาจจะตามพี่ชายไปนะอาดัมเนี่ยก็อาดัมนี่ก็เคยต่อยใน ONE มา2ครั้งนะชนะ1ครั้งแพ้1ครั้งส่วนไอ้โทมะเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเป็นแชมป์K-1 2สมัยซ้อนนะมันโหดมากแล้วเคยชนะรามาดอนไอ้รามาดอนที่มันกระโดดออกจากหม้อโอ้โห มันเก่งมากมันโคตรเก่งเลยแล้วมาต่อยคิกบ็อกซิ่งอีก เย็ดเป็ดแล้วไง อาดัมมึงไม่น่าจะรอด ไอ้ญี่ปุ่นมันโหดเหลือเกินฟันธงไอ้ญี่ปุ่นไป หักธงไป อามิตาพูด
อาจารย์ครับ
เอ้ยอีกแล้ว
ขออีกขออีกผมขออีก
ว่าไงอะคู่ไหน
ขอคู่ต่อไปครับ 3A กับตุยลินทัศน์
เฮ้ย 3A กับคนพม่าเฮ้ยคนพม่าหรือคนกะเหรี่ยง
พม่าครับ
พม่าเหรอโอเค เอ้า 3A กับคนพม่านะไม่ใช่คนกะเหรี่ยงตกลงกะเหรี่ยงหรือพม่าเดี๋ยวทัวร์ลงกู
พม่า พม่าครับพม่า
พม่าชัวร์นะเดี๋ยวทัวร์ลงกูทัวร์ลงมันนะเอ้า
ชัวร์ชัวร์
3A นี่ก็ต่อยใน ONE มา13ครั้งแล้วนะทุกคนชนะไป9ครั้งแพ้ไป3ครั้งทุกคนส่วนตุยลินทัพ
หึ
ตุยอะไร
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
ตุยลินทัศน์
ตุยลินทัศน์นี่ต่อยใน ONE มา6ครั้งทุกคนชนะไปถึง5ครั้งแล้วแพ้แค่ครั้งเดียวนะไฟล่าสุดนี่ชนะโชควีชามาโอ้โหโชว์ฟอร์มอย่างสวยนะไฟนี้ พี่ 3A เขาอายุ40กว่าแล้วนะส่วนตุยลินทัศน์เนี่ยอายุ22โอ้โห มันเด็กนะเหมือนพ่อกับลูกต่อยกันแต่ผมยังเชื่อพี่ 3A นั้นยังใช้ความเก๋าชนะไปได้นี่ถ้าไม่น็อกพี่ 3A นะเหนื่อยแน่นอนวันนี้ฟันธงพี่ 3A จะชนะแน่นอนฟันธงหักธงทิ้งไป อามิตาพูด
ผมขอเมืองไทยกับแอนต้าครับ
โอ้โหเมืองไทยกับแอนต้าอาจารย์ติดตามเมืองไทยอยู่เอลดีดีโอ้โหอาจารย์ชอบดูมากเลยอ่ะมาพูดกันถึงเรื่องต่อยมวยดีกว่า เมืองไทยนี่ต่อยมา14ครั้งแล้วนะทุกคนชนะไปถึง10ครั้งแพ้4ครั้งอันต้านี่โอ้โหสูงมากเลยนะสูง183เท่าผมเลยนะสูงเมืองไทยนี่172นะห่างกัน 10 เซนเลยนะโอ้โหแอนต้านี่ก็อยู่ค่ายวีนัมโอ้โหคู่นี้ทำใจลำบากจริงๆแอนต้าฟอร์มมันก็กำลังแรงนะแต่เมืองไทยนี่โอ้เพิ่งชนะเสกสรรมาสุดยอดเลย คู่นี้นะฟันธงไปที่ใครเดีย ทำใจลำบาก ผมคิดว่าเมืองไทยจะมี อาวุธเข่านะเข้าไปตีแอนต้าได้ แอนต้าอาจจะแพ้เข่านะขอโทษบีที่ซาตูด้วยถ้ามันมาดูเนี่ยอาจารย์ทำใจลำบากแต่ฟันธงไปที่เมืองไทย ให้แอนต้าไม่ได้เดี๋ยวคนไทยด่า อามิเตอร์พูด มาไม่ต้องสะกิดแล้วคู่ต่อไปมาเลยมา
โอ้จัดให้ผมหน่อยจานคู่นี้โคตรเดือดชาโดกับเมืองหยาง
ชาโดกับเมืองหยางโอ้โหชาโดนะไฟแรกเปิดตัวในวันแพ้นะที่เหลือชนะหมดโอ้คล้ายๆนาบิวเลยหรือว่าจะเป็นแชมป์เหมือนนาบิววะเฮ้ยชาโดนี่มันโหดมากนะเจอกับเมืองหยางเมืองหยางนี่ก็สถิติแปลกๆนะทุกคนไฟแรกนี่นะชนะนะโนฮิริ ไฟที่สองแพ้ฮามัดลูกศิษย์อาจารย์โอ้ยกูจะบ้ากับฟอร์มมันก็แปลกๆนะโอ้ชาโดนี่ก็ฟอร์มกำลังแรงนะตอนนี้แล้วก็ถ้า ไฟที่แล้ว เฟี้ยงจากนาลายเข้าเบ้าตา บัมบาล่าลูกศิษย์อาจารย์ที่ค่ายเหมือนกันเรียบร้อยตาปิดโอ้โห ชาโดฟอร์มกำลังมาแรงชาโด ไฟนี้ให้ชาโดนะ เป็นลูกกตัญญูมากเลยชาโดถ้าชนะแล้วเอาเงินให้แม่แล้วก็แบ่งมาให้อาจารย์บ้างเว้ยหักทงทิ้งไปชาโด อามิเนบู
จาน ผมขอคู่นี้หน่อยจาน
คู่ไหนอีกอะ
อาเลซิโอกับปตทครับ
เอามาดิ
ปตทเพื่อนรักเลย
ปตทนี่เพื่อนรักอาจารย์นะไม่ต้องพูดอะไรมากนะมึงหลบหมัดบ้าง ยับเหลือเกินเอ้ามาพูดถึงอเล็กซิโอดีกว่าอเล็กซิโอนี่ก็ต่อยในวันมา6 ครั้งนะชนะ3แพ้3สถิติ 50-50 เหมือนอาจารย์เลยโอ้โห คู่นี้เคยต่อยกันมาครั้งหนึ่งที่ไทยไฟนะวันนั้นนะ3 ยกเสมอกันนะยกที่4นะปตทตะคิวกินแล้วด้วยนะตะคิวกินฝืนต่อยนะจนชนะมาได้นี่โอ้โหปตทสุดยอด แต่วันนี้ปตทต้องเอาชนะให้ได้นี่เป็นไฟที่2ถ้าแพ้ อาจารย์ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วเอาปี๊บมาให้อาจารย์ด้วยไฟนี้ฟันธงปตทเพื่อนรักอภิชาติฟอร์มต้องชนะสักทีถ้ามึงไม่ชนะนะมึงกูก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วต้องชนะอย่างเดียวฟันธง จะเป่ากระถาให้ ปตทชนะ อามีเตอร์พูด
จานครับต่อเลยผมขอคู่แสงอาทิตย์กับอาลีหน่อย
เฮ้ยแสงอาทิตย์กับอาลีนะแสงอาทิตย์นะไฟที่แล้วนะโอ้โหแพ้เสือแบ็กมาเสือแบ็กฟอร์มดีจัดแต่แสงอาทิตย์ต้องกลับมานะไฟนี้เอาใหม่เจอกับอาลีฟอาลีฟก็เคยต่อยมา อะไรอาลีไม่ใช่อาลีฟโอ้ยเหนื่อยจริงๆกับกูเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยอาลีเคยต่อยใน ONE มา1 ครั้งนะอาลีก็เคยชนะมาไม่ใช่งานหมูของแสงอาทิตย์เลยนะทุกคนนะคู่นี้นะอาลีนะมันเก่งเหมือนกันนะแล้วสไตล์คิกบ็อกซิ่งเหมือนกันแต่ เชียร์ใครไม่ได้ต้องเชียร์แสงอาทิตย์ทุกคนถ้าแสงอาทิตย์ชนะได้จะพาไปกินซุกี้เว้ย
จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ
แสงอาทิตย์เอ็งต้องชนะ มึงว่าไง ไอ้ปิ๊งว่าไง
ผมว่าชนะครับ
ไฟนี้ต้องชนะเว้ยเราไปทำเมนูซิ่งกินกันแสงอาทิตย์ชนะหักท้อง อามิเตอร์พูด
จานครับขอต่อเลย
เอ้ย
ยอดเหล็กเพชรกับป้อมเพชรภาค 2
เฮ้ย ภาค2 rematch นี่ยอดเหล็กเพชรนะก็ต่อยใน ONE มา13 ครั้งแล้วครับทุกคนต่อยมา13 ครั้งชนะไป8 ครั้งแพ้ไป5 ครั้งส่วนป้อมเพชรนี่ก็ต่อยใน ONE มา9 ครั้งทุกคนแล้วก็ชนะไป5 ครั้งแพ้ไป4 ครั้งไฟล่าสุดต่อยกันอย่างดุเดือดมีปัญหาทัวร์ลงยับใครชนะใครแพ้ซัดกันยับแต่วันนี้มาแก้มือกันใหม่น่าดูมากวันนี้ผมคิดว่ายอดเหล็กเพชรจะชนะนะครั้งนี้ สำเก่าก็คือยอดเหล็กเพชรชนะไปไฟนี้ หักทองยอดเหล็กเพชรชนะ นี่อามิตาบู
จาน คู่นี้โคตรเดือดผมขอหน่อยจานเสกสรรกับเสือแบ็ค
เอ้ย เสกสรรก็เสือแบ็กนะโอ้โห เสกสรรเขาต่อยใน ONE มา13 ครั้งแล้วนะชนะไป10 ครั้งทุกคนแล้วก็แพ้ไป3 ครั้งส่วน เสือแบ็คนี่ต่อยใน ONE มาทั้งหมด กี่ครั้ง
เดี๋ยวผมดูครับดูสคริปต์ก่อน
<laughs> ดูสคริปต์กัน
ครับผม
เฮ้ย
มีสคริปต์
มีสคริปต์เหรอ
อ๋อต่อยมา10
ต่อยมา10 ครั้งชนะไปทั้งหมด
7 ครั้ง
7 ครั้ง
แพ้ 3
แล้ว แพ้3 ครั้งโอ้โหจำสคริปต์ไม่ได้
จะไม่ทำกันบ้านเลย
เฮ้ย ไหวเงียบ
เอาไป
<laughs>
กูบอกให้นิ่ง
ต่อเลย
เอาต่อเยอะเลยโอ้โห
ต่อเลยต่อ ต่อ
เอาเสกสรรนี่นะโอ้โหคนไม่ยอมคนนะโอ้ยแต่กลัวเมียวันนั้นชวนไปกินซุกี้ ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปอีกโอ้ยเสกสรรเนี่ยก็สองไฟหลังฟอร์มไม่ค่อยดีอะฟอร์มไม่ค่อย <laughs> ฟอร์มไม่ค่อยดีแต่โอ้ย เสือแบล็กนี่โคตรโหดชนะแสงอาทิตย์มาโอ้โห ไอ้พวกที่คอมเมนต์ว่าแกนี่นะเงียบกิ๊บเลยโอ้โหแต่ไฟนี้เสกสรร ผมคิดว่าต้องชนะได้แล้วเสกสรรไฟนี้เดี๋ยวจะพาไปกินทุกกี้ผมคิดว่าเสกสรรจะชนะนะเพราะไม่กล้าให้เสือแบล็คเพราะเวลาไปเจอหน้ากันเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด <laughs> ไฟนี้ เสกสรรชนะแน่นอนผมมั่นใจเสกสรรไฟนี้คนไม่ยอมคนแต่กลัวเมีย จัดไปเสกสรรอามิตาพูด
จาน เอาหน่อยคู่สุดท้ายแล้วคู่สุดท้ายแล้วโอ้เมื่อกี้ไม่ได้เลยอะ
โอเค ไม่ได้เลย
สคริปต์สคริปต์ลืมหมดเลย
ก็ เริ่มเลี้ยงลูกทั้งวันทั้งคืนนะไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะแหลกไปหน่อยอ้าวคู่ต่อไปคู่อะไร
เอาอีเลียสกับนาบิลครับคู่สุดท้ายแล้ว
เอเลียสกับนาบิลนะเอเลียสนี่ต่อยในวันมา5 ครั้งนะไม่เคยแพ้ใครและใครที่จำได้นะเคยชนะซุปเปอร์เล็กด้วยนะทุกคนโอ้โหซุปเปอร์เล็กเก่งขนาดไหนเอเลียสยังปราบมาแล้วทุกคนส่วนนาบิลนี่ต่อยในวันมา8 ครั้งชนะไปทั้งหมด7 ครั้งนะแล้วก็แพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเอเลียสก็โหดมากสไตล์คิกบ็อกซิ่งเลยคู่นี้ อยากให้นาบิลชนะนะเพราะอาจารย์อยากดูนาบิลกับแฮกเกอร์ตี้มากเลยทุกคนอย่าเจ็บเยอะนะเว้ยไอ้นาบิลเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปกินซุกี้ที่ Walking Street อีก นาบิลคู่นี้ฟันทองหักทองเฮ้ยนาบิลชนะแน่ อามิตาพู
จาน ผมขอคู่นี้หน่อยดิ
เฮ้ย
Sinsamut นะครับ
เฮ้ยสิงห์หมดเหรอ
ผมอยากเห็นมันหลับอีกอะ
มันไม่ได้ต่อยอยากเห็นมันหลับ
อยากเห็นท่าลงแบบอย่างนี้อีกอะ
ไปครับ Sinsamut พักผ่อนอย่างสงบครับ
เฮ้ยมันไปต่อยมิสเตอร์ไฟแล้วปล่อยมันไปเถอะปล่อยมันไปกินซุกี้เหรอ
โคตรสวยเลย โอ้อยากดู FC อยากดูด้วยอะ
อี อย่าไปดูมันเลย
โอ้ เสียดายมาก
ก็ทุกคนช่วยกดติดตามกันหน่อยนะแล้วก็มี Super Thanks ด้วยนะใครจะส่ง Super Thanks ให้เราก็ได้นะทุกคนก็ขอบคุณมากวันนี้ แล้วอยากให้วิเคราะห์มวยคู่ไหนอีกก็บอกกันมา
จานครับ
เอ้ยอะไรกัน
ถ่วงน้ำหน่อยถ่วงน้ำหน่อย
เฮ้ยมันต้องถ่วงน้ำทำไมอ่ะ
ทวงคนดูชอบ FC เขาขอ
โอ้คนดูอะไรอ่ะ
FC เขาอยากเห็นจานว่ายน้ำ
เฮ้ย ว่ายน้ำอะไรกูว่ายน้ำไม่เป็น
เฮ้ยเอาหน่อยดิ
โอ้เอาอีกอะ
ทำเพื่อ FC
โอเคไป โอ้ยแม่ต้องถ่วงน้ำอีกโอ้ชีวิตกู
ไป
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ไม่ต้องโดดหรอกมั้ง
โดดเถอะ
เฮ้ยโดดทำไม
โดด FC เขาชอบเคยดูป่ะพ่อแมนอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ดิโดดโดด
โดดทำไมอ่ะ
โดด เออ
เอาอีกอ่ะ โอ้ยปิ้งโอ้มึงจะกระโดดทำไมมึงทำไปเพื่ออะไรวะ
ชอบ
โอ้ เหี้ยทำไปเพื่ออะไรวะแม่ง โอ้โห แม่
เออเนี่ยแหละ
โอ้โห
น้ำละมา เอาขึ้นมา
เมื่อไหร่อ่ะโอ้โหเว้ย ไข่บอกแล้วเนี่ย
คืออะไรวะ
โอ้โหอะไรของมึงเนี่ยทำไมมันต้องกระโดดวะกูไม่เข้าใจอ่ะมึงให้กูกระโดดทำไมมึงแกล้งกูไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง FC
โอ้เขาให้มวยเขาให้กันปกติแล้วมึงจะมาให้โอ้โหมึงให้กูกระโดดน้ำทำเพื่ออะไรหม้อเมื่อก็ไม่มีกระโดดทำไมวะกูไม่เข้าใจว่ะโอ้โหไม่เข้าใจว่ะ ทำเพื่ออะไรวะ ฮะทำเพื่ออะไรวะ
FC เขาชอบมึงอย่าบ่นดิ
ไม่มีหรอกโอ้โห FC ไม่มีอะไรในใจของกูป่ะเนี่ย
ยอดวิวยิ่งต่ำอยู่
ยอดวิวยิ่งต่ำอะไรอ่ะโอ้ตาย เสียหมดตายตาย ไอ้ปิ้งอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยมึงภาคมวยมึงโอ้ให้มวยมึงก็ให้ดีๆมึงให้กูแต่งตัวอะไร
อย่างนี้เลย FC เขาชอบ
ชอบอะไรโหอะไรเนี่ยเขาเห็นกูเป็นคนบ้าหมดแล้วอะไรของมึงตั้งหนาเนี่ย
FC
อะไรเนี่ย
ทำเพื่อ FC
ทำเพื่อ FC โอ้ตายตายตาย อะไรวะ
นี่แหละ FC เขาขอมา
โอ้โหกูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันกูทำทำไมตั้งหนาก็ไม่รู้ชีวิตกูเลย
เฮ้ยมึงทำช่องต้องอย่างนี้แหละ
เอาเหรอโอเคโอเคโอเค
บ่นมากบ่นมาก
โอ้โห กล้องถ่ายอยู่เนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไร
ชนะไม่เอกสาร อ่ะชนะไม่เอกสาร
ไม่เอก
ไอ้เหี้ยแหลก ไอ้เหี้ย